สวัสดีค่ะ วันนี้เงารุนแคคตัสนะคะ พามาพบกับอิชินอปซิสนะคะวันนี้มีหลายดอกกันเลยทีเดียวเชียว มาดูกันนะคะนี่นะคะอันนี้น้อง เกสรน้อง ความสวยและความหอมหอมมากบอกเลยค่ะ หอมจริงๆนะคะ ดอกจริงๆสวยมาก แต่ โทรศัพท์นะคะใช้โทรศัพท์ ถ่ายก็เลยแบบ ความสวยก็จะประมาณนี้นะคะที่เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกสีส้มถัดมานะคะ สีส้มๆอิชินอปซิสเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะสวย สวย หวาน หวานกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นถัดมาก็จะเป็น โรบิเวียนะคะโรบิเวีย ดอกใหญ่มาก ใหญ่เกือบเท่าอิชินอปเลยนะคะ เท่ากันเลยนะคะดูเปรียบเทียบนี่อันนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นลูกผสมระหว่างอิชินอปกับโรบิเวียทำให้น้องดอกสวยมากกลีบดอกก็จะเป็น มีความเป็น แฉกๆนิดนึงเป็นสวยๆนะคะนี่นะคะ ถัดมาจะเป็น โรบิเวียอีกเช่นเดียวกัน อันนี้จะมีคลิปสวยๆนะคะ นะคะ ถัดมาก็จะเป็น โรบิเวีย มีน้ำแหลมๆ สีหวานๆ อันนี้เป็นดามาสนะคะ โรบิเวียดามาสนะคะ ชื่อดามาสนะคะ ก็ ความสวย ความน่ารักของน้องความหอม นี่ค่ะสวยๆหอมๆนี่นะคะดูเกสรของน้องนะคะอันนี้น่าจะบาน ตั้งแต่ กลางคืนแล้วนะคะพอตอนเช้าน้องก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น สีหวานๆเป็นไม้เมล็ดนะคะอันนี้ นี่ถัดมาก็จะเป็นดอกสีชมพูเข้ม แต่ว่า เกสรฟูๆได้ยินเสียงแมลง หอมหวานมากถัดมานะคะถัดมาก็จะเป็นอิชินอปเช่นเดียวกันนะคะสีเหลือง เหลืองจำปาเนาะ เหลืองจำปาก็จะเป็น ประมาณนี้ต้นนี้3ดอกเลยทีเดียวเชียว แต่ว่า หัวน้องไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้3ดอกนะคะแล้วก็จะมา อิชินอปฟอร์มกออันนี้สีขาว สีขาวค่ะสีขาว น่ารัก อันนี้ที่ กำลังจะบานก็ประมาณพรุ่งนี้น่าจะบานนะคะ ถัดมาก็จะเป็น สีเหลืองอีกเช่นเดียวกันนะคะอิชินอปสีเหลือง ไม้เมล็ดนะคะดอกสวยมาก นะคะน่าจะเป็นลูกเอมเบรสเอโบอยู่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นไม้เมล็ดฟอร์มกอ อันนี้ ชำไว้และ เป็นฟอร์มกอนะคะ สวยมากๆ หอมด้วยนะคะ ดูแมลงนะคะ ดูแมลง อันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างด้วย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอ ถัดมาก็จะเป็น ฟอร์มกอ อันนี้ดอกกลีบดอกสวยมาก หอมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ ด่างเหมือนกันนะคะ ด่างฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะโอ้โห ดูแมลงนะคะ ดูแมลง นะคะดูแมลง นี่ค่ะ หอมไม่หอม ดูเอาค่ะ นะคะ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักถามได้นะคะ ที่เพจ Facebook เฟื่องฟ้าดวงอาจเป็นภาษาไทยนะ เฟื่องฟ้าดวงอาจพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ทักถามมาได้นะคะ สนใจต้นไหนนะคะ ทักถามได้ สนใจสีไหน ทักถามได้นะคะ นี่นะคะ สวยมาก บอกเลยค่ะ ดอกจริงๆน้องสวยมาก นี่นะคะ นี่ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเฟื่องฟ้าดวงอาจนะคะ ทักถามเป็นการส่วนตัวได้ค่ะ เราจะ ทำให้ชมนะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ